เรื่องราวมากมาย ที่เรานำมาเล่าให้ฟัง ที่จะทำให้คุณสุขสันต์ แบ่งปันเรื่องดีๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆ ซึ่งนำเรื่องราวดีๆมีคุณค่ามาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังเป็นประจำนะคะ ตอนนี้กำลังอ่านอนาลโยทิพยาราม อุทยานพระพุทธศาสนา ในตอนที่แล้วเราก็มาถึงตรงที่ความคิดของท่านพระอาจารย์ไพบูลย์สุมังคโลนะคะ ที่ท่านอยากจะสร้างให้เป็นอุทยานพระพุทธศาสนา เพื่อที่จะได้รักษาป่าในแถบนั้นไว้ รวมไปถึงยังจะได้สร้างจำลองแบบพุทธสถานต่างๆในสมัยพุทธกาลมาประดิษฐานให้พุทธศาสนิกชนในประเทศไทยสามารถนึกเห็นภาพได้ เพื่อจะได้น้อมรำลึกถึงพระพุทธคุณอันยิ่งใหญ่ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และยังสามารถใช้สถานที่แห่งนี้เป็นที่ศึกษาหาความรู้ทางด้านพระพุทธศาสนาอีกด้วย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราฟังต่อกันเลยค่ะ อนาลโยทิพยาราม อุทยานพระพุทธศาสนา ประวัติพระเทพวิสุทธิญาณ หลวงพ่อพระอาจารย์ไพบูลย์สุมังคโล วัดอนาลโยทิพยาราม ดอยบุษราคัม อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ได้ตั้งหลักการกันไว้ว่า ในเขตอุทยานพระพุทธศาสนานี้ จะต้องคงความเป็นธรรมชาติให้มากที่สุด ดังนั้นการดำเนินงานจึงมุ่งที่จะรักษาสภาพป่าสภาพเขา สภาพต้นไม้ใหญ่ สภาพลำห้วย สภาพสายน้ำเดิมไว้ไม่ให้ถูกทำลาย ส่วนในบริเวณป่าละเมาะ หรือเขตพื้นที่ว่างก็จะปลูกต้นไม้เพิ่มเติม โดยจัดหาพันไม้ต่างๆ โดยเฉพาะที่กล่าวไว้ในพุทธประวัตินำมาปลูกเสริมเพิ่มขึ้นตามสภาพพื้นที่ ซึ่งแล้วแต่ว่าจะให้เป็นอุทยานใด เช่น สรรหาต้นสาละต้นรังมาปลูกในเขตอุทยานที่ปรินิพพาน ต้นไผ่ในเขตอุทยานเวลุวนาราม ป่าไผ่ ต้นโพในเขตอุทยานที่ตรัสรู้ และอุทยานเชตวนาราม หรือต้นมะม่วงในเขตอุทยานอัมพวัน ป่ามะม่วง เป็นต้น ภายในอุทยานจะไม่ให้มีการตัดหรือโค่นต้นไม้ใหญ่เพื่อการก่อสร้างใดๆทั้งสิ้น จะจัดทำทางเดินเท้า ลัดเลาะไปตามร่มเงาของไพรพฤกษา ให้ความรู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบาย มีความสงบร่มเย็นเต็มหัวใจ พ้นเขตอุทยานแต่ละแห่งก็จะมีทางเดินเท้าเช่นกัน ติดต่อเชื่อมโยงถึงกัน ป่าต่อป่า เขาต่อเขา ต้นไม้ต่อต้นไม้ อุทยานต่ออุทยาน ติดต่อเนื่องกันไป อย่างไม่ให้เกิดความรู้สึกสะดุดหยุดชะงักระหว่างกันเลย ภายในร่มเงาของพระศาสนา ทุกบริเวณทุกเขตแดนแห่งราวป่า ล้วนเป็นไปเพื่อความสงบระงับทั้งนั้น ทั้งนี้เพื่อให้ผู้แสวงหาบุญและผู้ใคร่ศึกษาในธรรมทั้งหลาย ได้พบได้สัมผัสสภาพธรรมชาติของป่าเขาลำเนาไพรอย่างแท้จริง นอกเหนือจากการรักษาสภาพธรรมชาติป่าไม้ และการจำลองแบบพุทธสถานแล้ว ท่านยังมีโครงการช่วยเหลือราษฎรในชนบทที่ยากจน โดยจัดโครงการฝึกฝนอาชีพสาขาต่างๆขึ้น กำหนดพื้นที่ส่วนหนึ่งในเขตอุทยานพระพุทธศาสนาประมาณ 25 ไร่เพื่อโครงการนี้ ทั้งนี้ในการดำเนินงานฝึกฝนอาชีพต่างๆ ให้กับราษฎรชนบท ให้มีรายได้เสริมเพิ่มขึ้นจากรายได้ปกติ เช่นการเย็บปัก ทอผ้า ถนอมอาหาร ได้ขอความร่วมมือจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ส่วนทางวัดจัดอาคารสถานที่ ติดต่อประสานงาน และหาศรัทธาญาติโยมอาสาสมัครมาช่วยดูแลดำเนินงานด้วย เขตอุทยานพระพุทธศาสนาที่จะจัดสร้างขึ้นโดยรอบบริเวณวัดอนาลโยนี้ ได้พิจารณากำหนดบริเวณและเขตสถานที่ตั้ง โดยคำนึงถึงลักษณะพื้นที่ ให้เทียบเคียงให้สอดคล้องกับลักษณะตามพุทธประวัติ ตอนใดสภาพเป็นภูเขาสูงก็ให้เป็นบริเวณเขาคิชกูฏ ตอนใดบริบูรณ์ด้วยป่าไผ่ก็กำหนดเป็นเวลุวนาราม หรือตอนใดมีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ค่อนข้างราบ ก็กำหนดให้เป็นอุทยานที่มีลักษณะเช่นนั้นในพุทธประวัติศาสตร์ ขณะนั้นได้กำหนดแบ่งเขตอุทยานพระพุทธศาสนาเป็น 9 เขตด้วยกัน ดังนี้ บริเวณอุทยานภูเขาคิชกูฏเนื้อที่ประมาณ 50 ไร่ บริเวณอุทยานเวลุวนารามเนื้อที่ประมาณ 140 ไร่ บริเวณอุทยานปฐมเทศนาเนื้อที่ประมาณ 126 ไร่ บริเวณอุทยานที่ประสูติเนื้อที่ประมาณ 50 ไร่ บริเวณอุทยานที่ตรัสรู้เนื้อที่ประมาณ 57 ไร่ บริเวณอุทยานที่ปรินิพพานเนื้อที่ประมาณ 149 ไร่ บริเวณอุทยานสวนอัมพวันเนื้อที่ประมาณ110ไร่ บริเวณอุทยานลัทธิวันเนื้อที่ประมาณ187ไร่ บริเวณอุทยานเชตวนารามเนื้อที่ประมาณ106ไร่ รวมทั้งสิ้น975ไร่ หากรวมกับเขตศูนย์ฝึกอาชีพอีก25ไร่คงเป็นจำนวนรวมทั้งหมดประมาณ 1,000 ไร่ซึ่งในขณะนั้นได้ดำเนินการขอเช่าเขตป่าสงวนแห่งชาติบริเวณนี้และได้รับอนุญาตจากทางราชการเรียบร้อยแล้ว งานบุญอันยิ่งใหญ่และจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลประชาชนที่ท่านอาจารย์ไพบูลย์และคณะศรัทธาญาติโยมดำริและกำลังดำเนินการเป็นขั้นเป็นตอนอยู่ให้มีให้เกิดขึ้นเพื่อพระพุทธศาสนาเพื่อชาติบ้านเมืองของเราในขณะนั้น บัดนี้ปณิธานความปรารถนาดีของท่านอาจารย์ที่ได้ตั้งไว้ได้สำเร็จลุล่วงมาด้วยดีด้วยกำลังศรัทธาของคณะศรัทธาญาติโยมและพุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้ร่วมกันสนับสนุน จนบังเกิดอุทยานพระพุทธศาสนาดังที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ นับตั้งแต่ได้วางโครงการอุทยานพระพุทธศาสนาและหลังจากวัดอนาลโยได้รับอนุญาตให้เป็นวัดในพระบวรพุทธศาสนาและได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานวิสุงคามสีมาในปีพุทธศักราช 2531 ดังที่ได้กล่าวแล้วนั้น ต่อมาในราวกลางปีพุทธศักราช 2534 ในระหว่างที่วัดอนาลโยยังดำเนินการก่อสร้างอยู่ ด้วยวิสัยของพระป่าท่านพระอาจารย์ไพบูลย์ได้ออกเดินลัดเลาะหาความสงบวิเวกไปตามยอดดอยและป่าเขาบริเวณโดยรอบซึ่งเป็นเขาต่อเนื่องไม่ไกลจากดอยบุษราคัม ท่านได้พบว่าป่าบริเวณนั้นยังคงความอุดมสมบูรณ์มีต้นไม้ใหญ่น้อยมากมายเขียวชอุ่มชุ่มชื้น เมื่อเหยียบย่างไปใต้ร่มไม้เหล่านี้ ท่านรู้สึกถึงความสงบร่มเย็น ยิ่งได้เดินสำรวจไปถึงยอดเขาได้แลเห็นทิวทัศน์โดยรอบสวยงามไปด้วยทิวเขาที่วางตัวสลับซับซ้อนเหลื่อมล้ำมีปุยเมฆขาวปกคลุมเป็นหย่อมๆ แสงของดวงอาทิตย์ลอดลงมาตามหมู่เมฆและผ่านแมกไม้สีเขียวแก่บ้างอ่อนบ้าง ถ้ามองไปทางในเมืองจะแลเห็นกว้านพะเยาทะเลสาบน้ำจืดที่กว้างใหญ่ผิวน้ำเป็นละรอกริ้วแลดูเป็นประกายระยับ มองแล้วจิตใจเกิดความสงบเยือกเย็นเป็นสุขยิ่งนัก อากาศบนยอดเขาแห่งนี้ก็โปร่งเย็นสบาย เหมาะสำหรับการบำเพ็ญเพียรภาวนา หรือพักจิตใจให้สงบได้เป็นอย่างดี นับได้ว่าเป็นที่สัปปายะอีกแห่งหนึ่ง ท่านอาจารย์ได้เล่าว่า ก่อนที่ท่านจะเข้ามาสำรวจภูเขาแห่งนี้ ค่ำคืนวันหนึ่งขณะที่ท่านอยู่บนดอยบุษราคัม ได้เหลือบแลมาเห็นความสว่างไสวในบริเวณภูเขาแห่งนี้ คล้ายกับมีดวงไฟหรือหลอดไฟมากมาย ส่องสว่างกระจ่าง ปกคลุมไปทั่วเขา คล้ายกับว่าบริเวณนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้น ทั้งๆที่ขณะนั้นบนภูเขาแห่งนี้ยังเป็นป่าที่ทึบอยู่ และท่านอาจารย์ก็ยังไม่ได้คิดที่จะก่อสร้างสิ่งใดๆบนที่แห่งนี้เลย ต่อจากนั้นมาอีกไม่นาน เมื่อท่านเข้าที่ภาวนา ก็ปรากฏเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ลอยอยู่เหนือภูเขาแห่งนี้ และมีผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งเป็นยอดแห่งแผ่นดิน ปรากฏตัวที่ภูเขาแห่งนี้ด้วย ท่านจึงมาพิจารณาว่า สิ่งที่เป็นมงคลมาปรากฏให้ท่านได้เห็นนี้ คงจะเป็นเทพเทวาณที่นั้น นิมิตให้ท่านอาจารย์ได้ทราบว่า การต่อไปภายหน้าคงต้องมีความเจริญเกิดขึ้น ณ ภูเขาแห่งนี้เป็นแน่แท้ และในราววันที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2534 นั่นเอง สำนักงานเร่งรัดพัฒนาชนบท ได้มาตัดถนนขึ้นไปยังภูเขาแห่งนี้ นับว่าเป็นความเจริญที่เริ่มเกิดขึ้นตามนิมิตของท่านอาจารย์จริงๆ นอกจากปรากฏการณ์2ครั้งที่กล่าวแล้ว ต่อมาวันหนึ่ง หลังจากเสร็จกิจนิมนต์ของศรัทธาญาติโยมจากจังหวัดเชียงใหม่ และเดินทางกลับวัดอนาลโยโดยทางรถยนต์ เมื่อรถผ่านเข้ามาถึงเขตหมู่บ้านใกล้วัดนั่นเอง พลันท่านได้เหลือบไปเห็นดวงไฟดวงใหญ่ กลมโตคล้ายพระจันทร์สว่างไสว ลอยอยู่เหนือยอดเขาแห่งนี้ เมื่อท่านเพ่งพิจารณาอีกครั้ง ก็ยังคงเห็นอยู่เช่นเดิม จนถึงกับรำพึงกับองค์ท่านเองว่า ดวงแสงสว่างกลมใหญ่ขนาดนี้ จะเป็นดวงไฟก็ไม่ใช่ จะเป็นดวงพระจันทร์ก็ไม่เชิง เพราะถ้าเป็นดวงจันทร์ก็น่าที่จะลอยอยู่บนฟ้าสูง มิใช่ลอยอยู่เหนือยอดไม้บนภูเขาในลักษณะนี้ ท่านอาจารย์จึงสั่งให้จอดรถและลงจากรถเพื่อที่จะมองดวงไฟให้ชัดๆอีกครั้ง พอท่านเพ่งพิจารณาดวงไฟที่ลอยอยู่อย่างสว่างไสวนั้น พลันดวงไฟดวงนั้นก็แตกกระจาย กลายเป็นเกล็ดละอองแพรวๆระยิบระยับ คล้ายเกล็ดเพชรพรั่งพรู ครอบคลุมภูเขานี้แทน เมื่อประจักษ์ในเหตุการณ์ดังนี้ ท่านก็ยิ่งมีความมั่นใจมากขึ้นไปอีกว่า ณ ภูเขาแห่งนี้ต้องมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอน เพราะปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ท่านไม่ได้เห็นด้วยตาใน แต่เป็นการเห็นด้วยตาเนื้อเลยทีเดียว และอีกครั้งหนึ่งในขณะที่ท่านเข้าที่ภาวนาก็ได้มีปรากฏการณ์เกิดขึ้นอีก กล่าวคือท่านเห็นมีผู้คนมากมายมาเที่ยวและแวะเยี่ยมเยือนภูเขาแห่งนี้ ในนิมิตนั้นท่านยังเห็นพระสงฆ์แบกกลดและสัมภาระต่างๆของพระธุดงค์เดินขึ้นมาบนเขาแห่งนี้ ผู้คนเหล่านั้นต่างนิมนต์ท่านอาจารย์ให้ขึ้นไปด้วย ครั้งแรกท่านปฏิเสธ แต่พวกเขาเหล่านั้นยังรบเร้าท่านว่า ท่านต้องไป ท่านจึงจำเป็นต้องเดินขึ้นไปบนภูเขาแห่งนี้ด้วย จากนั้นมีท่านผู้หนึ่งได้นำวัตถุสิ่งหนึ่งมาถวายให้ท่าน เมื่อเห็นท่านอาจารย์ทำท่าบ่ายเบี่ยงต่อการรับของสิ่งนั้น ท่านผู้นั้นจึงกล่าวขึ้นว่า ท่านต้องรับ เพราะสิ่งนี้เป็นของท่าน ท่านอาจารย์จึงแบมือออกรับ ของสิ่งนั้นก็คือตรีเพชร ท่านรู้สึกตกใจเป็นกำลัง เพราะของสิ่งนี้เป็นของสูง เป็นอาวุธประจำกายขององค์พระศิวะ เหตุไฉนท่านผู้นั้นจึงนำมามอบให้แก่ท่าน ด้วยความตกใจเป็นอย่างมาก สมาธิของท่านจึงถอนออกในทันที ด้วยเหตุผลนี้ท่านอาจารย์จึงได้ตั้งชื่อภูเขาแห่งนี้ว่า เขาตรีเพชร โดยท่านได้เสริมว่า ดูก็เป็นเรื่องประหลาด เพราะภูเขาตรงป่าตำบลสันป่าม่วงและป่าแม่นาเรือ มีลักษณะเป็นสามง่าม โดยมียอดเขาตรีเพชรเป็นสันนูน และเป็นรอยเชื่อมต่อกันของสามง่าม ท่านจึงคิดได้ว่าเขาตรีเพชรเป็นชื่อที่เหมาะสมด้วยประการทั้งปวง ทั้งลักษณะการเรียงตัวในทางภูมิประเทศ ตลอดจนนิมิตที่เกี่ยวเนื่องกับตรีเพชรที่ท่านผู้นั้นได้นำมาถวายท่าน และรวมทั้งดวงไฟดวงโตที่แตกกระจายกลายเป็นเกล็ดเพชร ระยิบระยับเหนือภูเขาแห่งนี้ด้วย หลังจากที่ท่านอาจารย์ได้เดินสำรวจเขาตรีเพชรโดยรอบแล้ว ท่านเล็งเห็นว่าสภาพป่าเขาที่เขียวขจีอุดมสมบูรณ์ชุ่มชื้นร่มเย็นเช่นนี้ สมควรที่ต้องช่วยกันอนุรักษ์และบำรุงรักษาสภาพความสมบูรณ์แบบนี้ให้ดำรงอยู่ และสืบทอดเป็นสมบัติของชาติไทย เป็นมรดกให้ลูกหลานไทยนานเท่านาน นอกจากนี้ท่านยังเล็งเห็นว่าสถานที่บนเขาแห่งนี้ หลายๆจุดหลายๆแห่ง มีความเหมาะสมในการก่อสร้างสิ่งที่แสดงถึงสังเวชนียสถานที่สำคัญในทางพระพุทธศาสนา เนื่องจากสังเวชนียสถานทั้ง4แห่งในประเทศอินเดีย ล้วนเป็นป่าทั้งสิ้น ซึ่งจะสอดคล้องกันดีกับสภาพป่าแห่งภูเขาตรีเพชร ในเรื่องการอนุรักษ์ธรรมชาติและการสร้างสังเวชนียสถานจำลองทั้ง4แห่งนี้ เป็นด้วยท่านอาจารย์ได้เดินทางไปนมัสการสังเวชนียสถานในประเทศอินเดียหลายต่อหลายครั้ง และประกอบด้วยเมตตาบารมีของท่านอาจารย์ที่มีต่อปวงชนชาวไทย ผู้ซึ่งไม่มีโอกาสได้ไปกราบนมัสการสังเวชนียสถานในประเทศอินเดีย จะได้มีโอกาสมากราบสังเวชนียสถานจำลองทั้ง4แห่ง ในพระพุทธศาสนา ณ บริเวณป่าเขาตรีเพชรแห่งนี้ ซึ่งท่านได้ประดิษฐานรวมไว้ เพื่อเป็นอุทยานพระพุทธศาสนา อันจะน้อมนำให้ผู้ที่มาพบเห็น หันหน้าเข้ามาสู่วัด สนใจในพระพุทธศาสนามากขึ้น อีกทั้งสามารถใช้เป็นที่ศึกษาหาความรู้ทางด้านพระพุทธศาสนา เพื่อจรรโลงและสืบทอดพระบวรพุทธศาสนา ให้เจริญวัฒนาสถาพรสืบไป นอกจากสังเวชนียสถานจำลองทั้ง4แห่งแล้ว ท่านอาจารย์ยังได้จัดสร้างสถานที่อันเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนา เช่นศาลาอัมพวัน ท่านอาจารย์ให้ชื่อตามวัดอัมพวัน ซึ่งท่านชีวกะโกมารภัจแพทย์ประจำพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้สร้างถวายพระพุทธองค์เป็นต้น นอกจากนั้นท่านได้จัดสร้างพระพุทธรูปปางลีลาองค์ใหญ่และสูงที่สุด และจัดสร้างพระตำหนักถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพื่อเป็นที่ประทับเมื่อเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎร หรือทรงธรรม ณ อุทยานพระพุทธศาสนาวัดอนาลโย ตลอดจนสิ่งก่อสร้างอื่นๆ อันแสดงถึงศิลปกรรมทางภาคเหนือตามแบบล้านนา ซึ่งท่านเห็นว่าสมควรที่จะอนุรักษ์ไว้ ทั้งนี้ตามความเหมาะสมของแต่ละสถานที่บนเขาตรีเพชร ซึ่งจะได้กล่าวต่อไปอย่างละเอียดตามลำดับ จากวัดอนาลโยดอยบุษราคัมสู่เขาตรีเพชร อุทยานพระพุทธศาสนา หลังจากเที่ยวชมวัดอนาลโยดอยบุษราคัมแล้ว ถ้าท่านจะขึ้นไปชมและนมัสการสังเวชนียสถาน ณ อุทยานพระพุทธศาสนาบนเขาตรีเพชร จากยอดดอยบุษราคัม เมื่อรถวิ่งลงไปตามถนน ขวามือจะเห็นสวนสุขภาพ ทางซ้ายมือจะมีถนนเลี้ยวทอดยาว ขึ้นสู่อุทยานพระพุทธศาสนา ถนนเลียบไปตามไหล่เขา ถึงบริเวณลานจอดรถ หน้าเจดีย์พุทธคยา ยาวประมาณ 1.8 กิโลเมตร ตลอดเส้นทางนี้ด้านซ้ายจะเป็นป่าโปร่งที่มีต้นไม้เบญจพรรณขึ้นอยู่ทั่วไป ส่วนทางด้านขวาริมถนน เดิมเป็นคันดินจากการทำถนน ปัจจุบันนี้มีต้นสุพรรณิกาที่เติบโตเป็นต้นใหญ่เรียงราย ตั้งแต่เชิงเขาเรื่อยไปจนถึงบนเขา จำนวนประมาณ 2,000 ต้น ซึ่งเหล่าชาวการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ภายใต้การนำของคุณเผ่าพัฒน์ ชวนะลิขิตกร ผู้ว่าการในสมัยนั้นช่วยกันปลูกถวายไว้ หน้าฤดูที่ออกดอกซึ่งอยู่ในช่วงระหว่างเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ของทุกปี แนวถนนขึ้นเขาตรีเพชรนี้ จะเหลืองอร่ามสว่างไสว ทอดยาวสุดสายตา เคียงคู่ไปกับถนน เป็นที่ชื่นตาชื่นใจแก่ผู้ที่ได้พบเห็น เพื่อสะดวกแก่ผู้ขึ้นชม ผู้เขียนจะบรรยายสถานที่ต่างๆ เรียงลำดับจากปากทางถนนขึ้นไป จนถึงสุดยอดเขาตรีเพชร สถานที่แห่งแรกที่จะพบเห็นคือที่ปรินิพพานจำลอง จากปากทางเข้าถนนขึ้นอุทยานประมาณ 100 เมตร ทางซ้ายจะแลเห็นบันไดทางขึ้นที่ปรินิพพาน ทอดสูงขึ้นไปบนเขาสุดสายตา ผู้เขียนและเพื่อนได้พยายามช่วยกันนับขั้นบันได เป็นจำนวนประมาณ 350 กว่าขั้น ดอยนี้เป็นเขาลูกเล็กลูกหนึ่ง เรียกว่าดอยม่อนพระนอน ท่านอาจารย์ได้กำหนดให้เป็นที่ปรินิพพานจำลอง เนื่องจากมีพระพุทธรูปปางไสยาสน์ประดิษฐานอยู่แล้ว พระพุทธรูปองค์นี้ท่านอาจารย์และคณะศรัทธาได้สร้างไว้ ตั้งแต่สมัยเริ่มแรกสร้างวัดอนาลโย ความยาวขององค์ท่านประมาณ 9 เมตร ดอยนี้มีต้นไม้สูงใหญ่ขึ้นปกคลุมบริเวณโดยรอบ ลักษณะภูมิประเทศใกล้เคียงกับสถานที่จริง ซึ่งพอจะทำให้ผู้ที่ขึ้นมาชมและนมัสการ ได้คำนึงเห็นที่ปรินิพพานของพระพุทธเจ้าในประเทศอินเดีย คือป่าไม้สาละ นอกนครกุสินารา เมื่อขึ้นบันไดถึงขั้นสูงสุด จะแลเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ หล่อด้วยปูนสีขาว ปางสมาธิ ทางขวาของหลวงพ่อขาวองค์ใหญ่นี้ จะพบพระประธานปางเชียงแสนหนึ่งองค์ ท่านอาจารย์ได้ตั้งชื่อว่าหลวงพ่อเพชร มีผู้สร้างถวายในเวลาเดียวกันกับพระพุทธรูปปางไสยาสน์ และได้อัญเชิญไปประดิษฐานไว้ ณศาลาที่ได้สร้างขึ้นในสมัยนั้น เนื่องจากท่านอาจารย์ได้ไปนมัสการสังเวชนียสถานในประเทศอินเดียมาหลายครั้ง ต่อมาท่านจึงได้จัดสร้างอาคารขึ้นหลังหนึ่ง โดยจำลองรูปทรงมาจากสถานที่ปรินิพพานจริงในประเทศอินเดีย ไว้ด้านหลังหลวงพ่อเพชร และได้สร้างพระพุทธรูปปางไสยาสน์เพิ่มขึ้นอีกองค์หนึ่ง ประดิษฐานไว้ภายในอาคารแห่งนี้ และจะดำเนินการสร้างต่อ เพื่อให้พระพุทธรูปปางไสยาสน์และตัวอาคาร เหมือนกับของจริงที่ท่านได้ไปกราบนมัสการณประเทศอินเดีย พร้อมทั้งได้สร้างสถูป ซึ่งเป็นที่เก็บพระอัฐิธาตุบางส่วนไว้ในบริเวณนั้นด้วย เพื่อให้พุทธศาสนิกชนผู้เข้าไปนมัสการ รู้สึกเสมือนหนึ่งได้ไปกราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆ พระองค์ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว อันเป็นยอดบรมสุขอย่างยิ่ง สำหรับท่านผู้สูงอายุ หรือผู้ที่ไม่ต้องการขึ้นบันไดสูงมาก ก็อาจจะขึ้นมายังสถานที่ปรินิพพานได้อีกทางหนึ่ง โดยเดินจากวัดอนาลโย ข้ามสะพานสายรุ้ง และเดินลัดเลาะมาตามต้นไม้ ระยะทางไม่ไกลมาก ก็จะถึงสถานที่ต่างๆ ดังกล่าวแล้วได้เช่นเดียวกัน เพื่อให้ผู้อ่านหรือผู้ที่ขึ้นมาชมแล้วนมัสการ ได้คำนึงเห็นเหตุการณ์สมัยพุทธกาลได้ จึงขอกล่าวถึงพุทธประวัติในช่วงกาลเวลาที่พระพุทธองค์ได้ทรงปลงพระชนมายุสังขาร และเสด็จดับขันธปรินิพพานไว้ในที่นี้โดยย่อ พระพุทธเจ้าได้ทรงเทศนาสั่งสอนมหาชนรวมทั้งสิ้นเป็นเวลา 45 พรรษา ได้เสด็จดำเนินไปด้วยพระบาท ปราศจากยวดยานพาหนะใดๆ ตามแคว้นใหญ่น้อยต่างๆของประเทศอินเดีย เมื่อได้ประกาศพระธรรมจนถึงพรรษาที่ 45 พระพุทธองค์มีพระชนมายุ 80 พรรษา ทรงรู้สึกถอยพระกำลังในทางกาย แต่พระกำลังในทางจิตยังคงเข้มแข็งอยู่ดังเดิม พระองค์ทรงรู้สึกว่าชีวิตคงจะตั้งอยู่ไม่นาน จึงทรงตั้งพระทัยจะเสด็จไปทางทิศเหนือ แถบเชิงเขาหิมาลัย อันเป็นสถานที่ที่ทรงคุ้นเคยเป็นอย่างดี โดยมีพระประสงค์จะปรินิพพานในถิ่นนั้น จึงได้เสด็จออกจากนครราชคฤห์พร้อมด้วยพระอานนท์และพระภิกษุสงฆ์จำนวนมาก ระหว่างทางได้เสด็จผ่านเมืองปาตลีบุตร ผ่านนครเวสาลี ณ ที่นครเวสาลีนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงดำรงสติสัมปชัญญะ ปลงพระชนมายุสังขาร โดยทรงกำหนดในพระทัยของพระองค์เองว่า อีก3 เดือนต่อจากนี้พระองค์จะปรินิพพาน และได้ตรัสให้พระอานนท์ทราบว่า พระองค์ปลงพระทัยจากปรินิพพานในวันเพ็ญเดือนวิสาขะ อีก3 เดือนต่อจากนั้นไป พระอานนท์ได้กราบทูลวิงวอนขอให้พระผู้มีพระภาคเจ้าอย่าปรินิพพานเลย แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ ตลอดทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จไปนครกุสินาราจนถึงนาทีสุดท้ายแห่งพระชนชีพ พระองค์ก็มิได้ทรงละเลยการทำพุทธกิจเช่นที่เคยกระทำมา เช่นเมื่อถึงเมืองเวสาลีให้บอกแก่ภิกษุที่อยู่ในเมืองเวสาลีไปประชุมที่ป่ามหาวัน เพื่อกระตุ้นเตือนให้ภิกษุเหล่านั้นประพฤติตามทางที่ถูกต้องดังที่ได้ทรงสอนไว้อย่างเคร่งครัดเพื่อเห็นแก่ชาวโลกเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ทุกคนผู้หวังที่จะประพฤติพรหมจรรย์อันสมบูรณ์และบริสุทธิ์ณเมืองปาวาพระพุทธองค์ทรงพักอยู่ที่สวนมะม่วงของนายจุนทะ และได้ทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรดนายจุนทะและบุตรภรยาจนมีความเลื่อมใสยินดีในทางธรรมอย่างแท้จริง ในวันรุ่งขึ้นทรงรับนิมนต์ของบุตรนายจุนทะที่เรือนของเขา หลังจากเสวยภัตตาหารแล้วพระโรคได้กำเริบแรงกล้าแทบจะเหลือกำลังที่พระองค์จะทรงอดทนอดกลั้นได้ แต่ก็ยังคงเสด็จต่อไป เพื่อมุ่งสู่นครกุสินารา ในที่สุดได้เสด็จไปถึงแม่น้ำหิรัญวดีเขตเมืองกุสินารา และเมื่อเสด็จข้ามแม่น้ำหิรัญวดีมาถึงป่าไม้สาละ นอกนครกุสินาราอันเป็นที่เที่ยวเล่นของบรรดามัลลกษัตริย์แห่งนครนั้น พระพุทธองค์ทรงรู้สึกว่าไม่สามารถจะทรงดำเนินได้ต่อไปอีกแล้ว จึงได้ตรัสให้พระอานนท์จัดเตรียมที่ให้นอนพักระหว่างต้นสาละใหญ่สองต้น พระเศียรผันไปสู่ทิศเหนือ พระองค์ทรงเอนพระวรกายลงบรรทมเพื่อพักผ่อนบรรเทาความไข้ พร้อมทั้งบอกให้พระอานนท์ไปบอกกล่าวแก่มัลลกษัตริย์และชาวเมืองกุสินาราว่าในคืนนั้นยามท้ายแห่งราตรีพระองค์จะปรินิพพานในป่านี้ บรรดามัลลกษัตริย์และประชาชนชาวเมืองกุสินาราทราบข่าวก็พากันโศกเศร้าคร่ำครวญออกมาสู่สวนไม้สาละและเฝ้าเยี่ยมกล่าวคำอาลัยเป็นครั้งสุดท้าย ประการสำคัญอีกประการหนึ่งที่ควรจะกล่าวถึงคือในระหว่างนั้นปริพาชกนักบวชผู้หนึ่งชื่อสุภัททะได้ทราบข่าวนี้ก็ไปเฝ้าพระองค์เพื่อทูลถามปัญหาบางประการที่ทำความยุ่งยากใจให้แก่เขาและเชื่อว่าพระพุทธองค์เท่านั้นที่จะช่วยเขาได้จึงได้เดินทางไปเข้าเฝ้าก่อนที่พระองค์จะเสด็จปรินิพพานพระอานนท์ได้ห้ามมิให้สุภัททะรบกวนพระองค์ แต่ด้วยพระเมตตาอันสูงส่งพระพุทธองค์ได้บอกให้พระอานนท์พาสุภัททะเข้ามาเพื่อถามปัญหาที่ข้องใจ ซึ่งในที่สุดเขาได้รับคำอธิบายจนคลายความสงสัยในปัญหานั้น และขอพุทธานุญาตเพื่อบวชเป็นภิกษุในธรรมวินัยของพระองค์ จึงนับได้ว่าสุภัททะเป็นภิกษุผู้บวชองค์สุดท้ายทำนองเดียวกับที่พระอัญญาโกณฑัญญะได้เป็นภิกษุองค์แรกที่ได้รับการอุปสมบทในเฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ ซึ่งต่อมาได้บรรลุอรหัตผลในเวลาอันไม่นานเลย ต่อจากนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ประทานโอวาทให้ภิกษุทั้งหลายกราบทูลถามปัญหาเกี่ยวกับพระธรรมวินัย ปรากฏว่าไม่มีภิกษุแม้แต่รูปเดียวในที่นั้นมีความสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธองค์จึงทรงมีพระดำรัสครั้งสุดท้าย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี่เป็นวาจาครั้งสุดท้ายที่เราจะกล่าวแก่ท่าน สังขารทั้งปวงมีความสิ้นไป และเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงทำความรอดพ้นให้บริบูรณ์ถึงที่สุดด้วยความไม่ประมาทเถิด นี่ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวโยงกับสถานที่ปรินิพพานจำลองที่วัดอนาลโยทิพยารามอุทยานพระพุทธศาสนานะคะ วันนี้ดิฉันแสงอรุณ กาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน อย่าลืมติดตามในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ